นิทานเรื่องเส้นทางของต้นกล้า บทที่หนึ่งประตูที่ปิดตาย ความฝันที่อยากเป็นจริง สายลมเย็นของค่ำคืนพัดผ่านหน้าต่างบ้านไม้หลังเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมือง ต้นกล้านั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารกับแม่กลิ่นหอมของต้มจืดนั้นลอยอยู่อ่อนๆในอากาศ แต่ใจของเขากลับไม่ได้จดจ่อกับอาหารตรงหน้า เขากำลังคิดถึงอนาคต คิดถึงสิ่งที่เขาอยากทำมาโดยตลอด
แม่ครับ ผมอยากสมัครงานที่บริษัทเอ็กเทค
เสียงของต้นกล้าทำให้แม่ที่กำลังตักข้าวชะงักเล็กน้อย เธอเงยหน้ามองลูกชายดวงตาสะท้อนถึงความห่วงใยก่อนที่เธอจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความกังวล
ลูกแน่ใจเหรอ แม่ว่ามันอาจจะลำบากเกินไปนะ
ต้นกล้าขมวดคิ้ว
ทำไมล่ะครับแม่ ผมมีทักษะ ผมเรียนจบมาทางนี้โดยตรง
แม่ถอนหายใจเบาๆ วางช้อนลง
แม่ไม่ได้สงสัยในความสามารถของลูกเลย แต่แม่กลัวว่าโลกภายนอกมันจะโหดร้ายกับลูกเกินไป
ต้นกล้าสบตาแม่ รู้ดีนั้นว่าแม่เป็นห่วง แต่เขาก็ไม่อยากให้ความห่วงนั้นมาผูกมัดเขาไว้
แม่ ผมไม่อยากอยู่เฉย ๆ ผมอยากทำงานเหมือนคนอื่น ผมอยากพิสูจน์ตัวเอง
แม่ของเขายิ้มอย่างเศร้าๆ ก่อนที่จะยื่นมือมากุมมือเขาไว้
แม่เข้าใจลูกนะ แต่บางครั้งสังคมมันไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป
แต่ถ้าผมไม่ลอง ผมก็ไม่มีวันรู้
แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ
งั้นลองดูนะลูก
ต้นกล้ายิ้มกว้าง หัวใจพองโตด้วยความหวัง ใบสมัครที่เต็มไปด้วยความหวัง คืนนั้นต้นกล้านั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เขาค่อยๆกรอกใบสมัครออนไลน์ไปยังบริษัท eTech Solution บริษัทเทคโนโลยีชื่อดังที่เขาฝันที่จะอยากทำงานมาด้วยเนิ่นนานแล้ว เขาได้แนบแบบฝึกงานของเขาโปรแกรมที่เขาเคยพัฒนา เว็บไซต์ที่เขาเคยสร้าง และแอปพลิเคชันที่เขาออกแบบ เขาเชื่อมั่นในฝีมือของตนเอง ก่อนกดปุ่มส่งใบสมัครนั้น เขาได้สูดลมหายใจลึกๆ ครั้งนี้ล่ะ มันต้องมีโอกาสสำหรับเรา เมื่อเขากดส่ง เขานั่งรออย่างใจจดใจจ่อ หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและคาดหวัง คำตอบที่ปฏิเสธแม้แต่โอกาสแรก 2 วันต่อมา อีเมลตอบกลับจากบริษัท eTech Solution ยิ่งขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของต้นกล้า ต้นกล้ายิ้มออกมาและรีบคลิกเปิดอ่านแต่เมื่อสายตาของเขาไล่ไปตามตัวอักษร ทันใดนั้น หัวใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวังเมื่อครู่ก็พลันหดเหลือเพียงความผิดหวัง ในอีเมลนั้นระบุว่า ขอขอบคุณที่สนใจสมัครงานกับเรา แต่ขออภัยด้วย ตำแหน่งนี้ไม่เหมาะสมกับคุณ ต้นกล้ามองหน้าจออยู่นาน เขายังไม่ได้แม้แต่โอกาสที่จะสัมภาษณ์ด้วยซ้ำ ทำไมล่ะ ผมทำอะไรผิด เขากลับไปดูคุณสมบัติของตำแหน่งงาน ทุกอย่างตรงกับทักษะของเขา แต่ไม่มีตรงไหนเลยที่ระบุว่าคนพิการไม่สามารถทำได้ แต่พวกเขาก็ยังที่จะปฏิเสธเขา ต้นกล้ากัดฟันแน่น พยายามไม่ให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวัง เขาจะไม่ยอมแพ้แค่นี้ การสมัครงานครั้งแล้วครั้งเล่ากับคำตอบเดิมๆ ต้นกล้าลองสมัครงานไปยังบริษัทอื่นๆอีกหลายแห่ง ทั้งบริษัทไอทีขนาดเล็ก บริษัทสตาร์ทอัพ และบริษัทข้ามชาติ คำตอบที่ได้รับกลับมาล้วนเหมือนกัน คือ บริษัทไม่พร้อมรองรับ โครงสร้างสถานที่ไม่เหมาะสม กลัวว่าคุณจะทำงานไม่ไหว บางที่ถึงขั้นไม่ตอบกลับเลยด้วยซ้ำ ทำไม พวกเขาถึงไม่ให้โอกาสผมเลย ต้นกล้าก็มองหน้ามือของตัวเอง มือที่สามารถเขียนโค้ดได้ดีไม่แพ้ใคร แต่นั่นกลับไม่มีความหมาย เมื่อบริษัทเหล่านั้นไม่ได้มองที่ความสามารถของเขา แต่พวกเขามองแค่รถเข็นของเขา ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยคำถาม คืนนั้นต้นกล้านั่งอยู่บนรถเข็นริมหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่มีเพียงแสงดาวริบหรี่ ถ้าผมไม่สามารถทำงานได้ ผมจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร น้ำตาเอ่อคลอที่ดวงตา แต่เขาก็ไม่ยอมให้มันไหลออกมา เขาไม่อยากอ่อนแอ เขานึกถึงเพื่อนๆที่จะจบมาพร้อมกัน บางคนเริ่มทำงานแล้ว บางคนเดินทำตามความฝันของตัวเอง แต่ทำไม เขายังติดอยู่ที่เดิม เขาเริ่มตั้งคำถามกับสังคมที่เขาอยู่ ทำไมคนพิการต้องได้รับโอกาสที่น้อยกว่าคนอื่น ทำไมผู้คนถึงคิดว่าเขาไม่มีศักยภาพ ทั้งที่พวกเขาไม่เคยลองให้โอกาสเขาเลย ทำไมกฎหมายที่เกี่ยวกับการจ้างงานของคนพิการถึงมีอยู่แต่กลับไม่มีใครทำตาม หรือบางทีโอกาสมันไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคนตั้งแต่แรก แต่ไม่ ต้นกล้าไม่อยากเชื่อแบบนั้น เขากัดฟันแน่นเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาเขาจะไม่ยอมแพ้ ถ้าพวกเขาไม่ให้โอกาสเขา เขาก็จะหาทางสร้างโอกาสให้ตัวเองให้ได้ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง แม้จะถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้นกล้าก็ยังไม่หยุดสมัครงาน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มมองหาวิธีอื่นๆ ที่จะทำให้เขาสามารถทำงานและพิสูจน์ตัวเองได้ เขาเริ่มค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับบริษัทที่เปิดรับคนพิการ เขาเริ่มมองหาวิธีทำงานแบบอิสระ และที่สำคัญที่สุด เขาเริ่มคิดถึงการสร้างสิ่งที่จะช่วยให้ผู้พิการคนอื่น ได้รับโอกาสที่พวกเขาสมควรได้รับ เพราะต้นกล้าเชื่อว่า ถ้าประตูลูกบานปิดใส่หน้าเรา เราก็ต้องสร้างประตูของเราเอง บทที่2เมืองที่ไม่เอื้ออำนวย เมืองที่เต็มไปด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น แม้ว่าต้นกล้าจะผิดหวังจากการถูกปฏิเสธงานครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาก็ไม่อยากปล่อยให้ความรู้สึกนี้กลืนกินตัวเขาเอง เขาจึงตัดสินใจออกไปข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศจากห้องเล็กๆที่เริ่มทำให้เขารู้สึกอึดอัดเขาคิดว่าอย่างน้อยการได้ออกไปเดินเล่น อาจทำให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้าง แต่ทันใดที่ออกจากบ้านไป เขาก็พบว่าการเดินเล่นสำหรับคนที่ใช้รถเข็นเช่นเขานั้น ไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลย อุปสรรคแรกคือทางเท้าที่เหมือนสนามรบ ต้นกล้าเข็นรถเข็นของตัวเองออกจากบ้าน แต่ไม่นานมากนักล้อรถเข็นก็ติดอยู่ในร่องลึกของทางเท้าที่แตกร้าว เขาถอนหายใจเบาๆ พยายามใช้แรงดันล้อเพื่อดึงรถเข็นนี้ขึ้นมา แต่ขอบถนนกลับสูงกว่าที่เขาจะข้ามได้ง่ายๆ เขามองซ้าย มองขวา หวังว่าจะมีสะพานทางลาดที่ช่วยให้เขาขึ้นไปได้ แต่ก็พบเพียงทางเดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่กีดขวาง ทั้งร้านค้าที่ตั้งแผงขายของกิน จักรยานยนต์ที่จอดขวาง และป้ายโฆษณาที่ถูกวางทับบนฟุตบาท นี่คือเมืองแห่งโอกาสงั้นเหรอ เขาบ่นพึมพำขณะที่พยายามเข็นรถเข็นของตัวเองไปข้างหน้าอย่างลำบาก ในสายตาของคนอื่น ทางเท้าเหล่านี้อาจเป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อย ที่สามารถเดินข้ามไปได้ง่าย แต่สำหรับต้นกล้าและคนพิการอื่นๆนั้น มันคือกำแพงที่กั้นพวกเขาออกจากโลกภายนอก อุปสรรคที่2รถเมล์ไม่มีที่ว่างให้พวกเขา หลังจากพยายามฝ่าฟันทางเท้าที่ขรุขระมาได้ ต้นกล้าก็มาถึงป้ายรถเมล์เขาต้องการไปยังย่านธุรกิจใจกลางเมือง เพื่อไปสำรวจบริษัทอื่นๆ ที่อาจเปิดรับพนักงานคนพิการ เมื่อรถเมล์มาถึง ต้นกล้าพยายามโบกมือเรียก แต่คนขับรถเมล์กลับส่ายหัว และเร่งเครื่องออกไปโดยไม่แม้แต่ที่จะจอด เขามองตามรถที่แล่นจากไปด้วยความรู้สึกปวดร้าวในใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ และเขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่เคยเจอ เสียงของผู้พิการคนอื่น ขณะกำลังมองหาวิธีไปยังใจกลางเมือง ต้นกล้าสังเกตเห็นหญิงชราผู้หนึ่ง ที่ใช้ไม้เท้าพยุงตัวเองเดินอย่างยากลำบาก เธอพยายามที่จะก้าวขึ้นรถเมล์คันหนึ่ง แต่บันไดสูงชันทำให้เธอขึ้นไปได้อย่างยากลำบาก ชายหนุ่มที่อยู่ใกล้ๆพยายามช่วยพยุงเธอขึ้นไป แต่คนขับรถเมล์กลับเร่งให้เธอรีบขึ้น
ถ้าช้าขนาดนี้ เดี๋ยวคนอื่นก็รอไม่ไหวหรอก
หญิงชราพยายามเร่งฝีเท้า แต่สุดท้ายก็สะดุดเกือบล้ม ต้นกล้าเห็นภาพนั้นและรู้สึกปวดใจ มันไม่ควรเป็นแบบนี้เลย อุปสรรคที่3ตึกสูงที่ไม่มีทางเข้าให้เขา ในที่สุด ต้นกล้าก็มาถึงตึกสำนักงานแห่งหนึ่ง ที่เขาต้องการที่จะลองไปสมัครงานด้วยตนเอง แต่เมื่อเขาเดินสายตาไปที่ทางเข้าตึก หัวใจของเขาก็ต้องจมดิ่งอีกครั้ง มีเพียงบันไดสูงชันและไม่มีลิฟต์ให้ผู้พิการใช้เลย เขาเงยหน้ามองขึ้นไป เห็นพนักงานบริษัทเดินเข้าออกกันอย่างปกติ แต่สำหรับเขาไอ้การจะเข้าไปในอาคารยังแทบเป็นไปไม่ได้ ต้นกล้ากำลังกังวลว่าควรทำอย่างไรต่อไปดี ขณะที่กำลังลังเลอยู่นั้น ชายหนุ่มในชุดสูทคนหนึ่ง เดินผ่านมาและพูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจ
ถ้าลำบากขนาดนี้ก็อยู่บ้านดีกว่า
ต้นกล้ากัดฟันแน่นข่มอารมณ์ไม่ให้ปะทุออกมา ทำไมสังคมถึงคิดว่าคนพิการควรอยู่แต่ในบ้าน ทำไมพวกเขาไม่พยายามทำให้โลกนี้เปิดรับพวกเราเหมือนที่พวกเขาเปิดรับคนอื่น บทสรุปของวันที่เต็มไปด้วยอุปสรรค หลังจากต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆตลอดทั้งวัน ต้นกล้ารู้สึกหมดแรงและหดหู่ เขาพยายามอย่างหนักที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่ทุกที่ที่เขาไปกลับเต็มไปด้วยอุปสรรคที่เขาไม่มีทางข้ามผ่านได้ง่าย ในระหว่างทางกลับบ้าน เขาผ่านสวนสาธารณะเล็กๆ ที่มีม้านั่งตัวหนึ่ง เขาตัดสินใจจอดรถเข็นและนั่งพัก เขามองไปรอบๆ เห็นเด็กๆวิ่งเล่น หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ และชายสูงวัยกำลังออกกำลังกาย พวกเขาทุกคนต่างสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่สำหรับเขามันไม่ง่ายแบบนั้น ถ้าสังคมไม่ออกแบบมาเพื่อเราตั้งแต่แรก แล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่งของมันได้อย่างไร ความคิดเริ่มก่อตัว แม้จะรู้สึกสิ้นหวัง แต่ภายในใจของต้นกล้าก็เริ่มมีบางสิ่งที่ก่อตัวขึ้นมา เขาเริ่มคิดว่าถ้าไม่มีทางลาดเขาจะผลักดันให้เกิดขึ้น ถ้าไม่มีรถเมล์ที่รองรับคนพิการเขาจะหาวิธีสร้างความเปลี่ยนแปลง ถ้าบริษัทไม่เปิดโอกาสให้คนพิการก็จะสร้างโอกาสขึ้นมาเอง เขากัดฟันแน่นกำหมัดกับที่พักแขนของรถเข็นก่อนจะเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง ถ้าสังคมไม่พร้อมให้เราเป็นส่วนหนึ่ง บางทีเราอาจต้องทำให้พวกเขาเห็นว่าเราก็มีตัวตน บทที่ 3 ทัศนคติที่ทำร้าย ความหวังใหม่ที่ร้านกาแฟ หลังจากพบกับอุปสรรคมากมายในการหางาน ต้นกล้ารู้สึกว่าการสมัครงานในบริษัทใหญ่ๆอาจเป็นเรื่องยากเกินไปสำหรับเขา บางทีเขาอาจต้องเริ่มจากงานเล็กๆก่อนก็ได้ วันหนึ่งขณะที่กำลังเข็นรถเข็นไปตามถนนสายเล็กๆในย่านการค้า เขาสะดุดตากับร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เขียนว่ากาแฟบ้านลุงดำ ร้านนี้ดูอบอุ่นและเป็นกันเอง มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเขาก็ได้ เขาสูดลมหายใจลึกๆก่อนที่จะเข็นรถเข้าไป ภายในร้านมีร้านกาแฟหอมกรุ่น มีลูกค้าประปรายกำลังนั่งดื่มกาแฟ และอ่านหนังสือ บรรยากาศดูสบายๆ มีเพลงแจ๊สคลอเบาๆ หลังเคาน์เตอร์ มีชายวัยกลางคนกำลังชงกาแฟอย่างตั้งใจ เขาคือลุงดำเจ้าของร้าน ต้นกล้าเดินรถเข็นเข้าไปใกล้เคาน์เตอร์ ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจ
ลุงครับ ผมอยากสมัครงานที่นี่
สายตาเวทนาและคำพูดที่บาดลึก ลุงดำเงยหน้าขึ้นจากเครื่องชงกาแฟ มองต้นกล้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแปลกใจและเวทนา
หนูลุงว่าอย่าทำงานเลยนะ คนแบบหนูควรอยู่บ้านให้ครอบครัวดูแลดีๆมากกว่า
ต้นกล้าชะงักไปครู่หนึ่ง เขาคาดไว้แล้วว่าต้องเจอกับอะไรแบบนี้ แต่เมื่อได้ยินกับหูตัวเองหัวใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะเจ็บปวด
ลุงครับ ทำไมลุงถึงคิดว่าผมทำงานไม่ได้
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าได้หรือไม่ได้หรอกหนู แต่ลุงว่ามันลำบากสำหรับหนูมากกว่านะ ร้านลุงต้องเดินไปเดินมาเสิร์ฟกาแฟยกของหนักๆแถมบางทีก็ต้องรีบทำให้ลูกค้า
ต้นกล้าพยายามอธิบาย
ผมอาจจะเดินไม่ได้ แต่ผมทำอย่างอื่นได้นะครับ ลุงลองให้ผมทำงานตรงเคาน์เตอร์ หรือช่วยจัดของก็ได้
แต่ลุงดำเพียงส่ายหัวช้าๆ
หนูไม่ต้องลำบากหรอก ชีวิตหนูควรได้รับการดูแล
ต้นกล้ากำมือแน่น พยายามข่มความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามา ความสงสารที่ไม่ใช่โอกาส เขามองไปรอบๆร้าน เห็นกล่องรับบริจาคใบหนึ่งวางอยู่ใกล้เคาน์เตอร์ บนกล่องมีข้อความว่า ช่วยเหลือผู้พิการผู้ด้อยโอกาส พร้อมกับภาพของเด็กผู้พิการที่นั่งอยู่บนรถเข็น ต้นกล้ามองมันอยู่นานก่อนจะเอ่ยขึ้น
ทำไมเราต้องเป็นแค่ผู้รับความเมตตา ไม่ใช่คนที่สามารถทำงานและเลี้ยงดูตัวเองได้
ลุงดำดูตกใจเล็กน้อยกับคำพูดของต้นกล้า
ลุงไม่หมายความว่าแบบนั้นนะหนู ลุงแค่คิดว่าคนแบบหนูไม่ควรต้องมาทนลำบากทำงาน
ต้นกล้าส่ายหัว
ผมไม่ได้อยากรับเงินบริจาค ผมอยากทำงาน อยากใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ลุงดำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น
หนูแน่ใจเหรอว่าทำได้
ลุงยังไม่ได้ลองให้ผมทำเลย แล้วลุงรู้ได้ยังไงว่าผมทำไม่ได้
คำพูดของต้นกล้าทำให้ลุงดำชะงักไปชั่วขณะ แต่สุดท้ายลุงดำก็ถอนหายใจ
ลุงว่าลุงคงไม่สะดวกจ้างหนูจริงๆ หนูลองไปหาที่อื่นเถอะ
ความผิดหวังที่ไม่เคยจางหาย ต้นกล้าไม่พูดอะไรอีก เขาเพียงพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเข็นรถเข็นออกจากร้าน หัวใจของเขาหนักอึ้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนมองเขาด้วยสายตาแบบนั้น สายตาที่ไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนทำงาน แต่เป็นคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ สายตาที่เต็มไปด้วยความเวทนา แต่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเขาเลย ทำไมทุกคนถึงคิดว่าคนพิการทำอะไรไม่ได้ เขากลับมานั่งที่สวนสาธารณะเล็กๆ ที่เคยมานั่งคิดทบทวนเรื่องต่างๆ หัวใจของเขาหนักอึ้ง เขาไม่ได้ต้องการเงินบริจาค เขาต้องการงาน เขาต้องการโอกาส แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครมอบมันให้เขาเลย เขากำหมัดแน่น มันต้องมีทางออกสิ บทสรุปของบทเรียนวันนี้ หลังจากวันนี้ต้นกล้าตัดสินใจแน่วแน่ว่า เขาจะไม่ขอโอกาสให้ใครเมตตา แต่เขาจะสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ถ้าคนอื่นไม่เห็นคุณค่าของเขา เขาจะทำให้พวกเขาเห็นเอง ว่าคนพิการก็สามารถมีชีวิต มีคุณค่า และสามารถทำงานได้ไม่ต่างจากใคร บทที่ 4 ทางเลือกใหม่ เมื่อถูกประตูปิดลง ประตูใหม่ต้องถูกสร้างขึ้น ต้นกล้านั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ภายในห้องเด็กของเขา มองไปยังหน้าจอที่ว่างเปล่า นี่เป็นอีกคืนหนึ่งที่เขานอนไม่หลับ หลังจากที่ถูกปฏิเสธงานมานับไม่ถ้วน เขารู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ยอมแพ้ แต่ในใจของเขาไม่เคยคิดจะยอมแพ้เลย ถ้าพวกเขาไม่มอบโอกาสให้เรา และทำไมเราต้องรอให้พวกเขามอบโอกาสให้ด้วย เขานั่งคิดอยู่นานก่อนที่สมองของเขาจะเริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว ทำไมคนพิการต้องรอให้สังคมเมตตา ทำไมพวกเขาไม่สร้างพื้นที่ของตัวเอง ถ้าสังคมไม่ออกแบบมาให้เราทำงานได้ เราก็ต้องสร้างสังคมที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขากำหมัดแน่นก่อนที่จะเริ่มลงมือทำในสิ่งที่เขาถนัดที่สุด จุดเริ่มต้นของแพลตฟอร์มเพื่อคนพิการต้นกล้าเปิดโปรแกรมเขียนโค้ดขึ้นมา สายตาของเขาจดจ่ออยู่ที่จอภาพลมหายใจของเขาสม่ำเสมอราวกับว่านี่คือสิ่งที่เขารอคอยมาตลอด เราต้องสร้างพื้นที่ที่คนพิการสามารถหางานได้ เขาเริ่มออกแบบแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับคนพิการ ที่จะช่วยให้พวกเขาหางานที่เหมาะสมกับความสามารถของตนเอง ไม่ใช่จากความสงสารของนายจ้าง แพลตฟอร์มนี้จะช่วยเชื่อมโยงคนพิการกับบริษัทที่มีนโยบายเปิดรับพวกเขา และที่สำคัญมันจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้สังคมเห็นว่าคนพิการมีศักยภาพ หาพันธมิตร การติดต่อบริษัทที่เปิดรับสมัครคนพิการ หลังจากใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสร้างต้นแบบแพลตฟอร์ม ต้นกล้าก็เริ่มทำสิ่งที่ท้าทายที่สุด การโน้มน้าวให้บริษัทเปิดรับคนพิการเข้าทำงาน เขาส่งอีเมลไปยังบริษัทหลายแห่ง แต่ก็ยังได้รับคำปฏิเสธเหมือนเดิม เรายังไม่มีนโยบายรองรับผู้พิการโครงสร้างขององค์กรเราไม่เหมาะสมกับผู้พิการ เรายังไม่แน่ใจว่าผู้พิการจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ครั้งนี้ต้นกล้าไม่ได้ยอมแพ้ เขาตัดสินใจนัดพบกับตัวแทนของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่แสดงความสนใจเพียงเล็กน้อย เขาเตรียมข้อมูลทั้งหมดไปนำเสนอ วันนี้เขาแต่งตัวเรียบร้อยนั่งอยู่ตรงข้ามกับผู้บริหารหญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าคุณซาสิ ผู้บริหารบริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดัง เธอเปิดดูข้อมูลที่ต้นกล้าส่งให้ และถามเขาด้วยน้ำเสียงสงสัย
คุณแน่ใจเหรอว่าคนพิการสามารถทำงานได้จริงๆ
คำถามนี้ทำให้ต้นกล้ายิ้มออกมาเล็กน้อย
ผมนั่งอยู่ตรงนี้ และผมเป็นโปรแกรมเมอร์ที่สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเอง ถ้าผมทำได้ คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันครับ
คุณซาสิชะงักไปเล็กน้อยก่อนที่จะยิ้มออกมา
งั้นบริษัทเราก็จะลองดู
การอบรมทักษะเปลี่ยนผู้พิการให้เป็นแรงงานที่มีศักยภาพ หลังจากที่บริษัทแรกตอบรับโครงการของเขาต้นกล้ารู้ว่าเขาต้องช่วยคนพิการคนอื่นได้รับโอกาสนี้ด้วย เขาเริ่มจัดโครงการอบรมทักษะสำหรับคนพิการทั้งในด้านเทคโนโลยี การออกแบบ การสื่อสาร และงานที่สามารถทำจากระยะไกล บางคนมีความสามารถด้านการออกแบบกราฟิก บางคนเขียนโปรแกรมได้ บางคนมีทักษะด้านการตลาดออนไลน์เขาเชื่อว่าคนพิการไม่ได้ขาดความสามารถ พวกเขาแค่ขาดโอกาสและการฝึกฝนที่เหมาะสม เขาเริ่มเชิญวิทยากรจากอุตสาหกรรมต่างๆ มาให้ความรู้ และที่สำคัญ เขาทำให้คนพิการมีส่วนร่วมในการออกแบบแพลตฟอร์มของเขา เราไม่ได้แค่สร้างโอกาส เรากำลังเปลี่ยนสังคม โครงการที่เริ่มได้รับความสนใจ แพลตฟอร์มของต้นกล้าเริ่มได้รับความสนใจจากบริษัทอื่นๆ บริษัทหลายแห่งเริ่มตระหนักว่าคนพิการสามารถทำงานได้จริง รัฐบาลเริ่มให้ความสนใจและสนับสนุนโครงการนี้ ผู้พิการจำนวนมากที่เคยสิ้นหวังเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง จากที่เคยถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้ต้นกล้ากำลังเป็นผู้นำในการสร้างการเปลี่ยนแปลง บทสรุป ประตูที่สร้างขึ้นใหม่ วันหนึ่งต้นกล้าได้รับอีเมลจากบริษัทที่เคยปฏิเสธเขามาก่อน คุณต้นกล้า เราสนใจโครงการของคุณ และอยากร่วมเป็นพันธมิตรในการจ้างงานผู้พิการ เขามองจอคอมพิวเตอร์อย่างยิ้ม บทที่ 5 เมืองโอกาสที่แท้จริง 2 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง 2 ปีผ่านไป เมืองโอกาสไม่ใช่เมืองเดิมอีกต่อไป จากเมืองที่เต็มไปด้วยอุปสรรคสำหรับผู้พิการ ตอนนี้เมืองกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป สู่เมืองแห่งโอกาสที่แท้จริง สิ่งที่เคยเป็นปัญหาเริ่มได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม บริษัทต่างๆ เริ่มเปิดรับผู้พิการมากขึ้น หลังจากที่แพลตฟอร์มของต้นกล้าได้พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าคนพิการก็มีศักยภาพไม่แพ้ใคร กฎหมายและนโยบายเกี่ยวกับการจ้างงานของผู้พิการ เริ่มได้รับการบังคับใช้อย่างจริงจัง นายจ้างที่เคยเพิกเฉยและเริ่มตระหนักว่าการจ้างคนพิการไม่ใช่ภาระแต่เป็นการเพิ่มศักยภาพให้องค์กร โครงสร้างพื้นฐานของเมืองถูกปรับปรุงให้เป็นมิตรกับทุกคน มีการสร้างทางลาดที่ปลอดภัย ทางเท้าที่เรียบและกว้างขึ้น รถโดยสารสาธารณะถูกปรับให้สามารถรองรับให้ผู้ใช้รถเข็น และอาคารสำนักงานเริ่มมีลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกของสำหรับทุกคน ผู้พิการเริ่มมีงานทำ เริ่มมีรายได้และได้รับการยอมรับจากสังคม พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้รับความเมตตาอีกต่อไป แต่กำลังที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศ ต้นกล้ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการคนอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้ เช้าวันหนึ่ง ต้นกล้าเข็นรถเข็นของตัวเอง ไปตามถนนสายเดิมที่เคยเต็มไปด้วยอุปสรรค ครั้งหนึ่งเราเคยต้องดิ้นรนข้ามถนนที่ไม่มีทางลาด ต้องเผชิญกับรถเมล์ที่ไม่รองรับคนพิการ และต้องเผชิญกับสายตาของผู้คนที่มองเขาว่าเขาเป็นภาระทางสังคม แต่วันนี้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้ว ทางเท้าที่ขรุขระวันนี้ เรียบและกว้างขึ้น มีทางลาดที่เชื่อมไปยังจุดต่างๆ อย่างสะดวก ป้ายรถเมล์มีทางลาดสำหรับรถเข็น รถคันใหม่มีลิฟต์ที่ช่วยให้ผู้พิการสามารถขึ้นลงได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ต้นกล้าเงยหน้ามองไปที่จอโฆษณาขนาดใหญ่ใจกลางเมือง บนจอมีภาพของแคมเปญที่เขาเป็นส่วนหนึ่งโครงการส่งเสริมการจ้างงานของผู้พิการพร้อมกับคำขวัญที่ว่า อย่ามองข้ามศักยภาพเพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เขายิ้มออกมา เพราะว่าเมื่อ2 ปีก่อน เขาเป็นเพียงชายหนึ่งคนหนึ่งที่ถูกปฏิเสธงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่วันนี้เขากลายเป็นคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม โอกาสที่ได้รับ และโอกาสที่มอบให้ วันหนึ่งต้นกล้าได้รับอีเมลจากบริษัทไอทีชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่เคยปฏิเสธเขา โดยมีข้อความว่าเนี่ยคุณต้นกล้า ทางบริษัทของเราได้ติดตามผลงานของคุณมาโดยตลอด และรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่คุณทำเพื่อผู้พิการ เราอยากเสนอให้คุณมาร่วมงานกับเราในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความเท่าเทียม ต้นกล้าอ่านข้อความนั้นซ้ำๆแล้วหัวเราะออกมาอย่างเบาๆ ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกบริษัทนี้ปฏิเสธโดยไม่มีแม้แต่โอกาสสัมภาษณ์ แต่ตอนนี้พวกเขาต้องการให้เขาเป็นหัวหน้าแผนก เขาไม่โกรธพวกเขาไม่ได้รู้สึกสะใจ แต่เขากลับรู้สึกภูมิใจ วันนี้ไม่ใช่แค่โอกาสของเขา แต่มันคือหลักฐานว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น เขาไม่ได้แค่ได้รับโอกาส เขาได้สร้างโอกาสให้กับคนอื่นๆด้วย บทส่งท้าย บทเรียนเมืองของโอกาส บทเรียนที่ทุกคนควรเรียนรู้ ต้นกล้ายืนอยู่บนเวทีของงานสัมมนาด้านความเท่าเทียม ในสถานที่ทำงาน ผู้คนมากมายจับจ้องมาที่เขา บางคนเป็นนายจ้างที่กำลังหาทางปรับ ตัวกับองค์กรของตนให้เปิดรับคนพิการ บางคนเป็นผู้พิการที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ เขาหยิบไมโครโฟนขึ้นมา พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า คนพิการไม่ต้องการความสงสาร แต่ต้องการโอกาสที่เท่าเทียม เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้องเราทุกคนเกิดมาต่างกัน บางคนเดินได้ บางคนต้องใช้รถเข็น บางคนมองเห็นได้ บางคนต้องใช้มือสัมผัสแทนสายตา แต่ไม่มีใครด้อยกว่าใคร เขามองไปยังกลุ่มผู้พิการที่นั่งอยู่แถวหน้า บางคนยิ้มให้เขา บางคนมีน้ำตา ถ้าคุณให้โอกาสพวกเรา เราก็จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อโอกาสที่แท้จริง หลังจากจบงาน ต้นกล้าเดินออกมาพร้อมกับเพื่อนร่วมงานของเขา เขามองไปรอบๆมองที่เขาเคยคิดว่าไม่มีที่ยืนให้คนพิการ แต่ตอนนี้เขาเห็นผู้พิการทำงานอยู่ในร้านกาแฟ เด็กที่ใช้ขาเทียมวิ่งเล่นอยู่ในสวนสาธารณะที่ออกแบบมาให้เข้าถึงได้ คนตาบอดใช้แอปพลิเคชันที่เขาเคยพัฒนาเพื่อช่วยนำทาง เมืองนี้กลายเป็นเมืองโอกาสที่แท้จริง และนี่คือสิ่งที่เขาอยากให้มันเป็นตั้งแต่แรก